ฉันบอกพี่แล้วไง ว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉัน
ชบา แค่เธอยอมมาคืนดีกับพี่อะ เงินที่เธอติดพี่ไม่ต้องคืนแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
ที่รักครับวันนี้เรากินอะไรดีอะไปกินปิ้งย่างกันไหม
ฉันเคยบอกพี่ไปแล้วไง ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่ฉันจะคืนให้ฉันจะโอนให้ทุกเดือนอะ ตอนนี้ฉันมีชีวิตใหม่แล้วฉันมีครอบครัวใหม่แล้วอย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันได้ไหมฉันขอละ
ชบา กลับมาเถอะนะชบา
โอ๊ย
ชบา ชบา
พี่โก ตอนนี้ฉันออกไปหาพี่ไม่ได้หรอกนะสามีฉันกำลังจะกลับเข้าบ้านแล้ว
ชบา มึงลงมาเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่ลงมา กูจะปล่อยคลิปหลุดมึง มึงจะยอมลงมาดีๆ หรือจะให้กูขึ้นไปหา
นี่พี่จะทำเกินไปแล้วนะพี่โก
เกินไปงั้นเหรอ กูว่ามึงก็รู้จักกูดีนี่ ว่ากูทำอะไรได้มั่ง
ฮัลโหลครับ อ๋อ เรื่องประชุมวันพรุ่งนี้เหรอครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
แน็ก คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะกลับมานานหรือยัง
เพิ่งกลับมาถึงเลยครับมีอะไรหรือเปล่า
เปล่า
แล้ว คุณจะไปไหนล่ะครับ
ฉันเห็นคุณกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ ฉันเลยว่าเดี๋ยวจะลงไปหาซื้ออะไรมาให้คุณกิน รอแป๊บนึงนะ
ครับ
พี่โก ฉันบอกให้พี่เลิกยุ่งกับชีวิตฉันไง วันนั้นที่พ่อฉันป่วย แล้วพี่ช่วยเหลือไว้ ฉันจำได้ไม่เคยลืมและฉันก็ต้องขอบคุณพี่มาก แต่เรื่องเงินกับเรื่องความรัก มันคนละเรื่องกัน ฉันไม่ได้รักพี่แล้ว ฉันมีแฟนใหม่แล้ว พี่จะมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันทำไมอ่ะและฉันขอละ เรื่องคลิปหลุด ลบไปได้ไหม พี่อยากได้เงินเท่าไหร่พี่บอกฉันดิ ฉันหาให้พี่ได้แต่ฉันขอละ ช่วยลบคลิปนั้นได้ไหม
ชบา เธอติดหนี้บุญคุณฉัน ฉันบอกให้เธอทำอะไรเธอก็ต้องทำ
ปล่อยนะพี่ก่อ
ไปไหนชบามานี่ ชบา ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวมึงเลิกขัดขืนนะ กูพูดกับมึงดีๆเข้าใจไหม มานี่
พี่ก่อไป
เฮ้ย เป็นผู้ชายอ่ะ อย่าทำร้ายผู้หญิงดิวะ
มึงเป็นใครวะ
ชบา ไหนคุณบอกผมว่าคุณไปซื้อของไง ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่
ที่รักคือว่าฉัน
คนนี้แฟนเก่าคุณใช่ไหม นี่คุณ ชบาเคยพูดกับผมบ่อยๆนะ เรื่องคุณ เขายังชมคุณให้ผมฟังอีก แต่ทำไมตอนนี้ สภาพคุณเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรอ่ะ คุณบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการให้เอง ชบา คุณขึ้นไปรอผมที่ห้องก่อน
บา มึงจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนี่
โอ๊ย อ๋อ ไอ้ ไม่ อย่ามาแตะต้องตัวภรรยาผม ผมบอกแล้วไง ว่ามีอะไรผมจะจัดการให้ คุณไม่รู้เรื่องหรือไง ขึ้นไปรอผมที่ห้องนะ ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไร จำใส่สมองไปด้วย คุณมันก็เป็นแค่แฟนเก่า ผมให้เกียรติคุณ แต่มันเป็นอดีตไปแล้ว ส่วนผม คือคนปัจจุบันและอนาคตของเขา คุณจำใส่สมองไว้ด้วย ชบาเขาติดหนี้คุณเท่าไหร่
ห้าแสน
ในบัตรนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้าน พอไหม ฉันถามว่าพอไหม พอครับพอ พอก็ดี งั้นต่อจากนี้ คุณอย่าตามรังควานและยุ่งกับภรรยาผมอีก ถ้าเกิดว่าคุณยังยุ่งกับภรรยาผมอีก ผมจะแสดงให้คุณเห็น ว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง เข้าใจไหม ครับเข้าใจครับ ที่รักครับ วันนี้จะกินอะไรดีอ่ะเดี๋ยวผมไปซื้อให้ ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแล้วนี่
แน็ก ฉันกับเขาอะ เราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนะ คุณเชื่อฉันนะแน็ก นะ
ครับ แฟนคุณก็เป็นคนตลกนะ แฟนเก่าคุณอะ ผมว่าคุยด้วยก็สนุกดีนะ
แน็ก ตอนที่ฉันคบกับเขาอะ พ่อฉันป่วย ฉันจำเป็นที่จะต้องยืมเงินเขา แต่ว่าฉันสัญญานะแน็ก ฉันจะรีบหาเงินมาคืนเขาให้เร็วที่สุด แล้วฉันจะไม่ให้เขามาวุ่นวายกับชีวิตฉันอีกเลยฉันขอร้องละเชื่อฉันนะแน็ก
ครับ
แน็ก นี่คุณไม่เชื่อฉันหรอ คุณฟังที่ฉันอธิบายบ้างสิ แน็ก คุณหาอะไรอ่ะ
หากุญแจรถไงครับ
พอเลิกแค่เนี้ย คุณถึงขนาดที่จะทิ้งฉันไปเลยเหรอ คุณจะไปไหนอ่ะไม่เอาฉันไม่อยากให้คุณไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใช่ปะ ไปกันใหญ่แล้ว ผมก็หากุญแจรถ เพื่อจะไปซื้อของอร่อยอร่อยมาให้คุณกินไง คุณคงหิวแย่แล้วล่ะวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยไม่ใช่หรอ โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องนะครับ ชบาครับ ตอนเนี้ย เราเป็นสามีภรรยากันนะ ชีวิตคู่ของเราอ่ะ ก็มีแต่เราสองคน คุณสัญญากับผมได้ไหม ว่าต่อจากเนี้ย ถ้าคุณจะคบกับผม ผมมีข้อแม้อยู่สองข้อ คุณต้องทำตามผม ข้อที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรอ่ะ คุณก็บอกกับผมตามตรง ทำได้ไหม ส่วนข้อที่สอง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ถ้าเกิดคุณอยู่กับผม ปัญหาพวกนั้นก็จะเป็นแค่เรื่อง นิดเดียว
ขอบคุณนะนาย
ไม่ร้องแล้ว
ฉันกลัวคุณไม่รักฉันแล้วอะ
จะร้องแข่งกับท้องคุณเลย
นายเป็นใครอะ
ผมต้องถามคุณมากกว่าว่าคุณน่ะคือใคร
นั่นไงนั่นไงถึงแล้วถึงแล้ว ไงนะ สี่ สี่ สอง
ฉันจะแบล็กเมย์พวกแกไม่ให้พวกแกกล้ามาซื้อที่นี่อีก
ใช่ใช่กูอยากจะเห็นจังเลยว่าผู้หญิงคนเนี้ยมันเป็นใคร ไอ้กวาง
พี่โก พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
ออกไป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 
อย่ามายุ่งกับหมู่บ้านใครดี
ไปขายออกไปออกไปออกไป
ท่านประธานครับเราเรื่องที่จะซื้อหมู่บ้าน เค พี เป็นไงบ้างครับ แกหยุดพูดเรื่องนี้ก่อนได้ไหม ฉันต้องการพักผ่อน
ออกไปออกไป ไปโรงเรียนเงียบก่อน กูคิดออกเลย ว่าเราต้องทำยังไงดี
ว้าว แกมาอยู่ที่นี่ได้ไง
คือว่า เฮ้ย สี่สองสี่ โอ้ย หนูน่าจะเข้าห้องผิดอะพี่
แล้ว ผู้หญิงคนที่ฉันจ้างเมื่อคืนอะอยู่ไหนอะ
ไอ้พวกโง่เอ้ย ได้เงินมาฟรี เอาเงินมาใช้อะไรดีวะ
เฮ้ย ไอ้มิจฉาชีพหยุดเอาไว้
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าสมัยนี้แล้วอ่ะ ยังมีผู้หญิงหน้าเงินแบบคุณอยู่อีก
ฉันเปล่านะ
ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าใครบอกคุณว่าผมอยู่ที่นี่
เออ
คุณอยากได้เงินใช่ไหม เอาบัตรนี้ไป แล้วก็ลบคลิปนั้นทิ้งซะ
คือคุณคุณเข้าใจฉันผิดแล้ว
ฮัลโหลครับ
นี่กวาง เธอหายไปไหนตั้งนานเธอไม่อยู่อ่ะพวกฉันเหนื่อยมากเลยรู้ไหม นี่ เอาไปปริ้นให้ฉันด้วย
ของฉันด้วย
ของฉันด้วย
มองอะไรอ่ะรีบไปสิ
ได้ได้ ของนาย ส่วนนี้ก็ของนาย แล้วอันนี้ก็ ของนายนะ
กวาง ไปซื้อน้ำเย็นฉันกินได้ปะ
ฉันก็ด้วย
ได้สิ อ่ะ นี่น้ำของนายนะ
เอา ก็ฉันสั่งน้ำเย็น ก็นี่มันไม่เย็น
เออ
ฮะ
ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวฉันเอาไปเปลี่ยนให้
อะไรวะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ นี่คุณ
นี่คุณเองเหรอ
ท่านประธานคะ กลับมาได้สักทีนะคะ นี่เป็นงานทั้งหมดที่ท่านประธานต้องทำ
ฮะ ประธาน
งานทั้งหมดเนี่ย เธอต้องเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าไม่เสร็จ ไม่ต้องกลับ
ได้ค่ะ
คุณ คุณ อาการเป็นไงบ้างครับหมอ
นี่คุณไม่รู้เหรอครับ ว่าคนท้องเขาห้ามทำงานหนัก ตอนนี้ภรรยาของคุณท้องอยู่นะครับ
ฮะ
ท้อง
ชบา ชบาจะพาแม่ไปไหนอ่ะชบาพาแม่กลับบ้านเถอะ แม่อยากกลับบ้านนะ
โอ้ยแม่ หนูจะให้แม่ไปอยู่กับพลอย เพราะว่าแม่เป็นแบบนี้ไงขาก็เดินไม่ได้ อยู่ที่บ้านก็เป็นภาระเปล่าๆไปอยู่กับพลอยนั่นแหละดีแล้ว
ไม่นะชบาคือแม่ยังทำงานบ้านได้แม่ยังกวาดบ้านถูบ้านแม่ก็ซักผ้าได้ล้างจานก็ยัง
โอ้ยแม่ แต่แม่หาเงินไม่ได้แล้วไง มันเป็นภาระเข้าใจไหมหนูต้องมาเสียเงินเพื่อที่จะเลี้ยงดูแม่เนี่ย
ชบา
ไปอยู่กับพลอยนั่นแหละ
ชบาแม่ขอร้องชบา
อ้าวพี่ชบา สวัสดีค่ะคุณแม่
พลอย ต่อจากวันนี้ไปอ่ะพี่จะให้แม่มาอยู่กับพลอยนะ ส่วนพ่อจะอยู่กับพี่ เราก็แบ่งๆกันดูแลพ่อกับแม่แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา งั้นวันนี้เราเข้าไปทานข้าวกันก่อนนะ
พอดีว่าพี่มีธุระต่ออ่ะพลอยพาแม่เข้าบ้านเถอะพี่ต้องไปละ
ชบาชบา
เข้าบ้านกันค่ะคุณแม่ ทานข้าวมาหรือยังคะ แน็ก
เอ้า แม่ครับสวัสดีครับ เป็นไงมาไงทำไมมาไม่บอกผมอ่ะ
พอดีว่าพี่ชบาพาแม่มาส่ง แล้วก็กลับไปแล้วน่ะ พี่เขามีธุระ
อ๋อ แล้ว พ่อล่ะครับแม่ ไม่มาด้วยกันเหรอครับ
พี่ชบาบอกว่าให้แบ่งกันดูแลอะให้เราดูแลแม่ เดี๋ยวพี่เขาจะดูแลพ่อเอง
อ๋อ โอเคครับแม่ครับงั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมห้องให้แม่ก่อนนะ พลอยคุณก็ไปทำกับข้าวรอแม่นะ
ได้ค่ะ
กระเป๋า
คุณแม่คะ คุณแม่อยากทานอะไรคะ
อะไรก็ได้จ้ะ แม่ทานได้หมด แม่ไม่เรื่องมากหรอก
งั้นเดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวมาให้ ถ้าทำเสร็จแล้วหนูมาเรียกนะคะ
จ้ะ
ฮัลโหลคุณ
คุณคะ คุณอยู่บ้านชบา คุณสบายดีไหม
ผมสบายดี คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ชบาไม่ให้ทำงานเลย อยู่แต่บ้านชบา ชบาทำกับข้าวให้กินอร่อยมาก คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมแค่ไม่ชินกับการที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนาน ผมคิดถึงคุณนะ สามสิบกว่าปีที่เราอยู่ด้วยกันเราไม่เคยได้จากกันเลยนะ คุณครับ มันน่าเศร้าเลยนะ ชีวิตของเรายิ่งแก่ขึ้นเราก็ยิ่งห่างกันมากขึ้น ผมคิดถึงคุณมากๆเลยนะครับ
เราอายุขนาดนี้แล้วอะ ทำไมเราต้องมาอยู่ห่างกันขนาดนี้ด้วย ตั้งแต่เราเจอกัน เราเป็นแฟนกัน จนกระทั่งแต่งงาน จนลูกๆเราโตขนาดนี้ ฉันไม่เคยอยู่ห่างจากคุณเลยสักครั้ง คุณรู้ไหม ฉันคิดถึง คิดถึงคุณมากๆคิดถึงคุณมากที่สุดเลยค่ะ
แน็ก ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณอะ
อะไรล่ะครับ
เมื่อกี้ ฉันเดินผ่านห้องนอนแม่ ฉันเห็นแม่ร้องไห้อะ คุณ ฉันสงสารแม่ ฉันว่า เราไปรับพ่อมาอยู่ด้วยกันนะ
แล้ว พี่ชบาเขาจะโอเคเหรอ
นี่แน็ก พ่อกับแม่อะเลี้ยงคุณมาตั้งแต่เด็กจนโตนะ เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปี อยู่ๆคุณจะให้เขาแยกกันอยู่แบบนี้หรอ ฉันว่ามันไม่ดีหรอก ตอนเนี้ย สุขภาพร่างกายพ่อยังแข็งแรง แต่แม่อะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงคุณก็เห็น ก็ไม่แปลกหรอก ที่พี่ชบาจะให้แม่มาอยู่กับเราอะ แต่คุณรู้ไหม ว่าคนเรายิ่งแก่ไปอ่ะ ยิ่งต้องการเพื่อนนะ พ่อกับแม่คุณอ่ะ เขาอยู่ดูแลกันมารักกันมาตั้งแต่ยังไม่แก่ แล้วพอแก่ไปอ่ะคุณจะจับเขาแยกกันแบบนี้เหรอ คุณทนได้เหรอ ถ้าเห็นพ่อกับแม่ต้องแยกกันอยู่แล้วไม่มีความสุขอ่ะ
โอเคครับ งั้นผมว่า เดี๋ยววันเนี้ย เราไปรับพ่อมาอยู่กับแม่กันเลยนะ
ดีค่ะ
ขอบคุณนะที่เตือนผมอะ
ก็เราครอบครัวเดียวกันนี่
ไป เราไปกันเถอะ
ค่ะ
แม่ครับ แม่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ ผมรู้นะ ว่าแม่คิดถึงพ่อ แม่ไม่ต้องคิดถึงพ่อแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ ผมจะไปรับพ่อมาอยู่ด้วย
แน็ก แน็กพูดจริงๆใช่ไหม ไม่ได้โกหกแม่ใช่ไหม แน็กอย่าให้พ่อกับแม่ ต้องแยกจากกันเลยนะ แม่ไม่อยากอยู่ห่างจากพ่อ
ครับแม่ แน็กไม่โกหกแม่หรอกครับ ต่อจากเนี้ย ผมจะไม่ยอมให้แม่กับพ่อต้องอยู่ห่างกันแล้ว ผมผิดเองนะครับ ที่ผมดูแลแม่กับพ่อได้ไม่ดี แต่ยังดีนะครับ ที่ผมยังมีพลอย คอยเตือนสติผม
พลอย ขอบคุณหนูมากๆเลยนะลูก แน็กเลือกคนไม่ผิดจริงๆ ขอบคุณ ที่แม่มีลูกสะใภ้ดีๆอย่างหนู ขอบคุณหนูมากเลยนะ
แม่คะ พวกเราสองคนเป็นลูก มีหน้าที่ต้องดูแลและกตัญญูต่อพ่อแม่ ตอบแทนพ่อกับแม่ด้วยความรัก เพราะว่าพ่อกับแม่ อดทนทุ่มเท ทำงานหนัก เพื่อให้เรามีชีวิตที่สุขสบาย สิ่งที่ตอบแทนยากที่สุดบนโลกใบนี้ ก็คือพระคุณของพ่อกับแม่ค่ะ ต่อให้มันไม่ใช่หน้าที่ หนูก็พร้อมจะทำมันจากหัวใจ แม่ แม่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ แต่เราไปรับพ่อด้วยกันนะ
โอ้โห
ขอบใจนะลูก ขอบใจนะ
ไม่ต้องร้องไห้แล้ว
คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องว่าแต่แม่หรอก
เดี๋ยวไม่สวยนะแม่ ไปไปกันเถอะ
ค่ะ ค่อยๆนะคะ
พร้อมหรือยังครับคุณพึ่ง